สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ อ๋อใช่แล้วค่ะไข่ใช่ไหมคะเรื่อง เกี่ยวกับไข่ใช่ไหมโครงการไข่ใช่ไหมคะ ไข่แล้วมีไข่อะไรบ้างล่ะคะที่เด็กเรียนมาแล้วมีไข่อะไรบ้างคะ มีไข่เป็ดใช่ไหมคะถูกต้องค่ะไข่ไก่ ไข่นกกระทานะคะซึ่งแต่ละไข่นี่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆอยู่บ้านนะคะเวลารับประทานอาหารต้อง ทานไข่อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองนะคะจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะเด็กๆอย่าลืมทานไข่นะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูกันก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นะคะให้เด็กๆไปหยิบแบบฝึกหัดมาเสริมประสบการณ์เล่มนี้มาค่ะ นะคะให้เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆไปหยิบหนังสือมาแล้วใช่ไหมคะ ไปหยิบมาแล้วเด็กๆก็เปิดเลยค่ะหน้าสี่สิบสามเนี่ยค่ะ เปิดหน้าสี่สิบสามเลยนะคะ อ้าวเปิดแล้วเรามาดูคำสั่งกันค่ะ นะคะคำสั่งเขาบอกว่า วาดภาพต่อเติมรูปเรขาคณิต ให้เป็นรูปต่างๆตามจินตนาการนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เราวาดภาพนะคะ ต่อเติมรูปทรงเลขาคณิตให้เป็นรูปต่างๆนะคะตามจินตนาการของเรานะคะทีนี้ ในรูปภาพนี้เด็กๆดูสิคะสังเกตดูสิคะว่ามีภาพอะไรบ้างรูปทรงอะไรบ้างคะ อ่าใช่แล้วค่ะวงกลม สามเหลี่ยม นะคะสามเหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะทีนี้ เรามาดูสามสี่เอ่อ สี่รูปภาพนี้เด็กๆคิดไว้เลยนะคะ ว่าเราจะต่อเติมให้เป็นภาพอะไรดีนะ นะคะแต่ของครูการนะคะอ่าลืมบอกไปค่ะถ้าเด็กๆจะต่อเติมเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องให้เหมือนของครูกันนะคะลูก อยากต่อเติมเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะแต่ละภาพของเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องเหมือนของคุณครูกันนะคะแต่ถ้าใครคิดไม่ออกจะตามก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกของครูกันวงกลมทำวงกลมก่อนครูกันจะทำเป็นอะไรนะดูนะคะ ม้วนนะคะลากเส้นม้วน เนี่ยค่ะม้วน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 โค้งไปโค้งไปโค้งไป อ่าโค้งไปช้าๆแบบนี้นะคะ อ่าออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยลากเลยค่ะ อ่า โค้งไปนะคะโค้ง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 ขึ้น อ่า เสร็จแล้วค่ะโค้งนิดนึงใส่ตานิดหน่อย อ่ามีหนวดด้วย อ่าเด็กๆดูสิคะเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะหอยทากผู้น่ารักนะคะเอาต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่าครูกันเริ่มเลยนะคะขีดลงมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยค่ะลากเส้นตรงลงมาค่ะ อ่าลากฝั่งนี้อีกนะคะ อ่าเสร็จแล้วลากเส้นตรงผ่ากลาง อ่าลากเส้นตรงมาเลยทีนี้ใส่จุดนิดนึง ใส่จุดนิดนึงค่ะแล้วก็ลากเส้นตรงมาลากเส้นมานิดนึง อ่าใส่ หางหน่อยเป็นอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นว่าวใช่ไหมคะต่อไป รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ของครูกันก็จะประมาณนี้เอาโค้ง นะคะเติมโค้งเล็กหน่อย เอาโค้งใหญ่ เอาต่อเติมหน่อยหนึ่งเอาโค้ง เส้นโค้งใหญ่เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วใส่ตาค่ะ อ่าใส่ตาค่ะ อ่าใส่หนวดนิดนึง อ่าเด็กๆดูสิคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆให้ทายค่ะ อ้าวต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะทำเป็นรูปอะไรดีนะครูกันก็จะเติมสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้หน่อยนึง อ่าใส่วงกลมเข้าไป แล้วก็โค้งลงมา อ่ะแล้วก็วงรีเสริมวงเติมวงรีเข้าไปค่ะ อ่า อ่ะแล้วก็ใส่ หางไปนิดนึง อ่าแล้วก็ใส่ขา เด็กๆดูซิทายสิคะว่าเป็นอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะเป็นนกเพนกวิน เด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีกันนะคะ จะเริ่มระบายแล้วนะคะเด็กๆก็เริ่มระบายเลยพร้อมกับครูกันก็ได้นะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยทำตามทีหลังนะคะ สำหรับวันนี้ครูกันพอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย